เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่อยากมีลูก แต่เมียเนี่ยดันเป็นหมัน และผัวก็มีคดีติดตัวเยอะ จนรับเลี้ยงเด็กไม่ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจไปขโมยลูกคนอื่นมาเลี้ยง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง Raising Arizona ขโมยหนูน้อยมาอ้อนรัก หนังเปิดมาที่ชายชื่อว่าไฮพระเอกของเราหนุ่มตกงานที่ตอนนี้กำลังจะติดคุกข้อหาลักทรัพย์ ซึ่งเขาก็ได้เจอกับตำรวจหญิงที่ชื่อว่าเอ็ดวีนานางเอกของเราทำให้เขาเนี่ยตกหลุมรักเธอในทันที แต่เขาก็ต้องเข้าไปชดใช้ความผิดในเรือนจำเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆ และเพื่อจะให้นักโทษกลับตัวกลับใจ เรือนจำก็ได้มีหมอที่จะคอยให้คำปรึกษากับเหล่านักโทษ และไม่นาน พระเอกก็ได้บอกกับศาลว่าเขาเนี่ยสำนึกผิดแล้วศาลจึงลดโทษให้เขาเนี่ยได้ออกมา แต่พระเอกเนี่ยก็หางานไม่ได้เพราะรัฐบาลเนี่ยมันห่วย ก็เลยไปปล้นร้านค้าเหมือนเดิม ซึ่งเขาเนี่ยก็ถูกจับ และก็ได้เจอกับเอ็ดวิน่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เนี่ยเธอก็ร้องไห้ เพราะคู่หมั้นเนี่ยหนีไปกับเด็กมหาลัย พระเอกเนี่ยก็เลยโมโหแทนเธอซะงั้น และเขาก็ต้องเข้าไปติดคุกอีก 20 เดือน พอศาลเรียกไปพบ พระเอกก็บอกศาลว่าสำนึกผิดแล้วเหมือนเดิม ศาลก็ใจดีให้เขาออกมา แต่ออกมาแป๊บเดียวเนี่ยก็ไปปล้นอีก และก็ถูกจับอีก ซึ่งก็ได้เจอกับเอ็ดวีน่าอีกรอบ แต่ครั้งนี้พระเอกก็ถามเธอว่ามีแฟนใหม่หรือยัง เธอนั้นก็ตอบว่ายังไม่มี เขาจึงมอบแหวนให้เธอบอกออกมาแล้วจะมาแต่งงานด้วย ซึ่งการติดในรอบนี้ก็ทำให้พระเอกเนี่ยเอาแต่คิดถึงเอ็ดวีนาและเมื่อเวลาผ่านไปศาลเรียกเขาไปพบอีกครั้ง พระเอกเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมสำนึกผิดต่อศาลและเขาเนี่ยก็ได้ออกมาตามเคยศาลเข้าใจดี ซึ่งเขาก็รีบไปขอเอ็ดวีนาแต่งงาน เธอเนี่ยก็ตอบตกลง และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันพ่อของนางเอกเนี่ยก็ได้ให้บ้านของพวกเขาหลังหนึ่งเป็นของขวัญแต่งงาน และพระเอกเนี่ยก็ได้งานเป็นช่างเจาะเหล็กทำงานใช้แรงแลกเงินเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังดีที่มีภรรยารออยู่ที่บ้าน พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และนางเอกก็อยากที่จะมีเจ้าตัวน้อยสักที ทั้งคู่พยายามอย่างมากที่จะมีลูก แต่ข่าวร้ายนั้นก็มาถึง นางเอกนั้นเป็นหมัน โดยหมอบอกว่ามดลูกของเธอผิดปกติ ซึ่งก็ทำให้นางเอกเนี่ยเสียใจมาก ทั้งคู่จึงหาทางอุปการะเด็กมาเลี้ยง แต่ด้วยพระเอกเนี่ยมีประวัติเคยติดตารางมาเยอะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงไม่ให้สิทธิ์แก่พวกเขา ถึงแม้นางเอกจะเป็นตำรวจก็ตาม และนั่นก็ทำให้ชีวิตทั้งคู่เนี่ยขมขื่นขึ้น นางเอกเนี่ยเสียใจจนไม่เอางานเอาการ งานบ้านเนี่ยก็ไม่ยอมทำ จนสุดท้ายเนี่ยเธอก็ลาออกจากตำรวจ และในวันหนึ่งก็ได้มีข่าวเด็กแฝด5คน ที่เกิดจากตระกูลที่ชื่อว่าอลิโซนาที่เป็นเจ้าของร้านขายเฟอร์นิเจอร์ชื่อดัง ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะไปขโมยลูกของพวกเขามาเลี้ยงเป็นลูกตัวเอง เพราะคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่บางคนเนี่ยมีเยอะ แต่บางคนเนี่ยกลับมีไม่ได้ หนังตัดไปที่บ้านอลิโซนาขณะที่นาธานกับฟอร์เรนเมียของเขาอยู่ที่ชั้นล่าง พระเอกเนี่ยก็ได้แอบปีนเข้าไปห้องลูกแฝดทั้งห้าซึ่งความวุ่นวายเนี่ยก็เกิดขึ้น เพราะเด็กๆเนี่ยก็ดันร้องขึ้นมา พระเอกก็เลยต้องหาวิธีปลอบเด็ก แต่ก็ดันทำให้วุ่นวายกว่าเดิมซะงั้น เด็กคนหนึ่งเนี่ยก็ได้คลานออกจากห้อง แต่เขาเนี่ยก็ไปเอาเด็กใส่เตียงไว้ทัน ก่อนที่คุณนายฟอร์เรนจะมาดูลูกๆของเธอ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็กลับไปหานางเอกมือเปล่า เพราะเขาเนี่ยดันรู้สึกผิดขึ้นมา ซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยก็โกรธมาก บอกให้เขาเนี่ยกลับไปเอาเด็กมาคนนึง ไม่งั้นเนี่ยไม่ต้องกลับมา เขาจึงต้องกลับไปเอาเด็กที่ชื่อว่านาธานจูเนียร์กลับมาให้นางเอกแถมเอาคู่มือการเลี้ยงเด็กมาด้วยแต่นางเอกนั้นก็ดันรู้สึกผิดถามว่าเราเนี่ยทำถูกไหมพระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยก็ลืมซึ่งก็ทำให้นางเอกเนี่ยดีใจจนร้องไห้จากนั้นพวกเขาก็ได้พาเด็กกลับบ้านซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆที่พวกเขาจะได้เป็นพ่อแม่คนสักทีและก็ได้ถ่ายรูปครอบครัวเก็บเอาไว้ ขณะเดียวกันก็ได้มีนักโทษ2คนแหกคุกด้วยการขุดหลุมโผกมาจากดินพวกเขาเนี่ยคือเพื่อนของพระเอกในคุกคนอ้วนเนี่ยชื่อเกลอีกคนเนี่ยชื่อสเนลซึ่งพวกมันออกมานะก็ดีใจร้องอ้ายาวๆกลางสายฝนและก็ได้เข้าปั๊มไปล้างตัวเอาแว็กเซ็ตผมตัวโคตรเปื้อนแต่อยากหล่อและทั้งคู่ก็ไปที่บ้านของพระเอกกลางดึกซึ่งพระเอกก็ได้ให้การต้อนรับแถมดีใจได้เจอเพื่อนแต่เมื่อนางเอกรู้ว่าทั้งคู่นั้นเพิ่งแหกคุกออกมาก็เลยรีบไล่ไปที่อื่นแต่พระเอกเนี่ยก็กลัวเพื่อนด่าว่ากลัวเมียก็เลยอ้อนวอนเมียให้เพื่อนอยู่สัก2วันเธอเนี่ยก็บอกแค่2วันนะ พอวันต่อมาตระกูลอริโซนาเนี่ยก็ได้พบว่าลูกของพวกเขาเนี่ยหายไป1คนจนทำให้เป็นข่าวใหญ่โตทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ FBI เนี่ยมาแย่งกันทำคดีกันเลยและขณะเดียวกันทางเรือนจำเนี่ยก็ได้รู้ว่ามีนักโทษ2คนแหกคุกออกมาได้ซึ่งก็ได้มีนักล่าค่าหัวมารับหน้าที่ตามหาชื่อว่าลีโอนาร์ดขี่ chopper อย่างกับโกสต์ไรเดอร์โดยมันก็ได้เจอเบาะแสว่านักโทษได้เข้าไปที่ห้องน้ำเซ็ตผมที่ปั๊มต่อก็เลยดมเพื่อหาหลักฐานทางบ้านพระเอกวันนี้เนี่ยก็จะมีคนมาเยี่ยมนางเอกจึงให้เพื่อนของพระเอกเนี่ยไปรออยู่ที่อื่นซึ่งคนที่มาเยี่ยมเนี่ยก็คือเจ้านายของพระเอกที่ชื่อว่าเกลนกับเมียของเขาและลูกโคตรเยอะโดยทั้งสองเนี่ยมาแสดงความยินดีที่ทั้งคู่ได้ลูกซึ่งนางเอกเนี่ยก็บอกว่ารับเลี้ยงมาจากสถานสงเคราะห์และนางเอกก็ยังได้รู้ว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยต้องทำประกันวางแผนต่างๆนานาให้ลูกในอนาคตซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยเครียดมากๆกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเขาเนี่ยก็เลยถามเกลนเจ้านายว่าจัดการปัญหาพวกนี้ยังไงเกลนเนี่ยก็บอกให้พระเอกเนี่ยรู้จักปล่อยวางเรื่องต่างๆแถมบอกให้พระเอกเนี่ยลองสลับเมียกับมันดูซึ่งก็ทำให้พระเอกเนี่ยโมโหมากแม่งโรคจิตชัดๆก็เลยซัดหน้าไปหนึ่งทีแต่มันเนี่ยก็วิ่งหนีไปชนต้นไม้จนจมูกหักซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเมียตัวเองบอกแต่มันเนี่ยสมควรโดนแล้วทำให้นางเอกเนี่ยโมโหที่เขาเนี่ยไปต่อยเจ้านายตัวเองเพราะอาจทำให้เขาเนี่ยถูกไล่ออกและตอนนี้ครอบครัวก็ต้องใช้เงินเนี่ยเยอะด้วยพระเอกเนี่ยจึงขอเมียแวะร้านค้าแล้วก็ทำการปล้นแพมเพิร์สกับเงินซึ่งเมื่อนางเอกได้เห็นเนี่ยก็โกรธมากๆก็เลยขับรถหนีซะเลยพระเอกเนี่ยจึงต้องวิ่งหนีลูกปืนพนักงานพร้อมกับรถตำรวจซึ่งเขาก็ดันหนีไปบ้านที่มีหมาก็เลยต้องวิ่งหนีหมาอีกจากนั้นก็ไปดักรถลุงคนหนึ่งให้ไปส่งแต่ก็ดันขับสวนกับเมียที่จะมารับและลุงเนี่ยก็ดันขับไปชนบ้านคนอื่นอีกพระเอกก็ต้องวิ่งทะลุบ้านคนไปทั่วจนเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะไปเอาแพมเพิร์สให้ลูกแต่ทั้งตำรวจทั้งหมาก็เข้ามาไล่แถมเจ้าของร้านก็ชักปืนลูกซองไล่ยิงแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็หนีออกมาได้นางเอกก็ได้มารับและตบหน้าไปหลายทีซึ่งก่อนจะกลับพระเอกเนี่ยก็ให้เมียเนี่ยแวะไปเอาแพมเพิร์สที่ทำตกไว้อีก และพอกลับมาถึงบ้านนางเอกเนี่ยก็ให้เพื่อนของพระเอกเนี่ยอยู่แค่ถึงพรุ่งนี้ซึ่งรอบนี้พระเอกเนี่ยก็ไม่กล้าหือกับเมียและเพื่อนทั้งสองก็ได้บอกความจริงที่พวกมันมาหาพระเอกก็เพื่อจะชวนพระเอกเนี่ยไปปล้นธนาคารซึ่งตอนแรกพระเอกเนี่ยก็บอกเพื่อนว่าเขาเนี่ยไม่ทำเรื่องแบบนี้แล้วแต่เพื่อนเนี่ยก็บอกให้พระเอกเนี่ยเลิกกับเมียซะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมจะดีกว่าซึ่งในคืนนั้นพระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจจะไปปล้นโดยได้เขียนจดหมายลานางเอกว่าเขาเนี่ยจะไปจากเธอและจะส่งเงินกลับมาให้และขณะเดียวกันไอ้นักล่าค่าหัวโกสไรเดอร์ก็ได้ตามรอยนักโทษจนมาถึงบ้านของพระเอกแต่มันก็ดันได้อีกเบาะแสก็คือเด็กที่โดนลักพาตัวมาซึ่งก็ทำให้วันต่อมามันไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ของนาธานอาริโซนาโดยได้บอกว่ามันเนี่ยเจอลูกของเขาแล้วแต่เงินรางวัลนำจับที่ตั้งไว้ 25,000 เนี่ยมันน้อยเกินไปมันเนี่ยต้องการ 50,000 แถมบอกจะอัดคนจับให้ฟรีซึ่งนาธานเนี่ยก็ไม่ยอมบอกจะแจ้งตำรวจจับมันแต่หันมาอีกทีไอ้นี่มันก็หายไปซะละ ทางด้านของพระเอกก็ดันตื่นสายจนเมียไปซื้อของในเมืองละเพื่อนๆเนี่ยก็เตรียมพร้อมจะไปปล้นแต่ไอ้เกณฑ์เจ้านายเก่าเนี่ยก็เดินมาหาพอดีซึ่งมันเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยรู้เรื่องที่พระเอกเนี่ยขโมยเด็กมาแล้วแต่มันเนี่ยอยากได้ลูกเพิ่มพอดีเลยจะไม่แจ้งตำรวจบอกจะเอาเด็กเนี่ยไปเลี้ยงเองแล้วก็ขับรถกลับไปซึ่งไอ้เพื่อนของพระเอกที่รู้ความจริงทั้งหมดก็คิดอยากได้เงินประกันก็รีบไปเอาตัวเด็กมาทันทีซึ่งพระเอกกับไอ้เกลเนี่ยก็ซัดกันจนบ้านพังแต่สุดท้ายพระเอกก็ถูกพวกมันมัดเอาไว้แล้วก็ขับรถหนีไปข้างนอกแถมขับสวนกับนางเอกอีกซึ่งพอนางเอกกลับมาเนี่ยพระเอกเนี่ยก็รีบพาเมียไปเอาลูกคืนทางด้านไอ้เกลกับซาเนลเด็กเนี่ยก็ดันขี้แตกพวกมันจึงไปปล้นร้านค้าเอาแพมเพิร์สกับเงินแต่พอขับมาข้างนอกก็ดันลืมเด็กเอาไว้บนหลังคาแต่พอดูเนี่ยก็ไม่เห็นเด็กก็เลยตกใจรีบกลับไปดูร้านค้าและก็ได้เจอเด็กอยู่แม่งลืมเด็กเฉยทางด้านพระเอกตอนนี้นางเอกเนี่ยก็ได้รู้สึกสำนึกที่ทั้งคู่เนี่ยไปขโมยลูกคนอื่นมาเลี้ยงและเธอเนี่ยก็ได้ขอเลิกกับพระเอกขณะเดียวกันไอ้นักล่าค่าหัวเนี่ยก็มาที่บ้านของพระเอกก็ได้เจอบ้านเละเทะซึ่งมันก็ได้เบาะแสธนาคารที่เพื่อนพระเอกเนี่ยจะไปปล้นและไอ้เกลกับไอ้ซาเนลก็ได้พาเด็กไปปล้นธนาคารด้วยซะงั้นแต่พวกมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยได้ใส่ระเบิดสีในถุงเงินเอาไว้พอพวกมันปล้นเงินเสร็จออกมาก็ดันลืมเด็กไว้อีกละแถมสีเนี่ยก็ระเบิดพอดีจนมองไม่เห็นทางพระเอกกับนางเอกเนี่ยกลับมาเห็นรีบเข้าไปถามหาเด็กพวกมันก็บอกลืมไว้หน้าธนาคารแต่พอทั้งคู่ขับไปรับเด็กก็ได้เจอกับไอ้นักล่าค่าหัวเนี่ยขับมาคว้าเด็กตัดหน้าไปซะก่อนแถมมันเนี่ยยังไล่ยิงและยัดระเบิดใส่รถทั้งคู่นางเอกก็เข้าไปแย่งลูกคืนโดยพระเอกยิงมือมันจนไฟลุกลุกได้ไงวะและพระเอกเนี่ยก็โดนไอ้นักล่าเนี่ยซัดจนร่วงและก็โดนมันเนี่ยรัดเอาไว้แต่พระเอกก็ได้แอบดึงสลักระเบิดที่ติดตัวกับมันจนทำให้ตัวมันระเบิดกระจุยหายไปในพริบตาจะตายก็ตายโคตรง่ายจากนั้นพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้เอาเด็กไปคืนที่บ้านอาริโซนาโดยนาธานก็ได้เข้ามาเจอพอดีซึ่งพอเขาเจอลูกเนี่ยก็ดีใจมากและถามว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นใครแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรซึ่งนางเอกก็ได้ขอเจอเด็กอีกครั้งทำให้นาธานเนี่ยรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนขโมยเด็กไปแต่เขาก็บอกว่าจะไม่แจ้งตำรวจเพราะไม่มีใครมีอันตรายและได้ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้นางเอกก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นหมันซึ่งพระเอกก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจะเลิกกันนาธานจึงบอกให้ทั้งคู่เนี่ยไปทบทวนดูใหม่ และจากนั้นพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้เลิกกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีลูกมีหลานกันอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.3 คะแนน Rotten Tomato 91% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ